ไปที่จังหวัดพะเยานะครับ คุณสุชาติยืมเงินกองทุนหมู่บ้านมานะครับ สวัสดีครับ
คุณสุชาติครับ อ่าเงียบนะครับทีมงานเช็คสายนิดหนึ่ง
คุณสุชาติได้ยินไหมครับ
สวัสดีครับ
คุณเฉลิมจากหนองบัวลำพูนะครับอยากทราบเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับ
มามา
ถ้าเป็นผู้ปลูกพืชเป็นผู้เลี้ยงสัตว์นะครับขึ้นทะเบียนเกษตรกรถ้าปลูกพืชก็ไปขึ้นกับเกษตรอำเภอถ้าเลี้ยงสัตว์ก็ขึ้นกับประมง
อืม ครับ
นะครับไปขึ้นที่เกษตรอำเภอหรือประมงแล้วแต่ว่าคุณทำอะไรไปขึ้นได้ตลอดเวลา
อ๋อครับผม
ครับอ่ะ
นะครับไปขึ้นไว้เลยนะครับทันทีที่แต่ว่าเนี่ยนะทันทีที่คุณลงถ้าคุณปลูกปั๊บสิบห้าวันต้องไปขึ้นอย่างปลูกข้าว
อืม
นะครับติดต่อเกษตรอำเภอครับคุณแชล่มครับหรือมีเกษตรประจำตำบลประจำหมู่บ้านนี่ครับหาตัวให้เจอเขาจะช่วยลุงได้นะครับ
ครับอันนี้ อ่าก็ไปไปติดตามได้ครับคุณสุชาติอยู่ในสายสวัสดีครับ
ครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับผมปัญหาว่ายังไงว่ามาเลย
ถามว่าถามว่าถามว่า กองทุนหมู่บ้าน
อ่า
ใช่ไหมกองทุนหมู่บ้านจังหวัดพะเยาเดี๋ยว
กองทุนหมู่บ้าน
ครับ
ผมถามให้สั้นนะให้สั้นนะเรื่องจะได้ไปไกลหลายรายหน่อยนะ
ครับผม
เอ่อคุณเป็นคนกู้กองทุนหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับผมเป็นคณะกรรมการครับ
เป็นกรรมการกองทุนทีนี้กรรมการมีปัญหาอะไรครับเป็นปัญหากรรมการหรือปัญหา
อืม
คือ
ผู้กู้ไม่จ่าย
ครับ สมาชิกที่กู้ยืมเงินไป
ครับ
ไม่จ่ายเงินคืนกองทุนครับ
กี่ปีแล้วครับกี่ปีแล้วครับ
ครับ
สามปีแล้วครับ
สามปีหลายรายไหม
ครับ
หรือรายเดียว
ประมาณแปดรายครับแปดรายครับ
แปดรายกู้กองทุนแล้วไม่จ่ายนะครับไม่จ่ายคำถามที่คุณสุชาติกรรมการต้องการทราบคือจะทำอย่างไรให้เขาจ่ายใช่หรือเปล่าครับ
ครับ
คือผมคิดว่าเขาคงไม่จ่าย ผมอยากจะสอบถามกับทาง ไปว่าถ้าหากว่าสมาชิกที่เขากู้ยืมเงินไปแล้วไม่จ่ายเขามีที่ดินหรือ มีทรัพย์สิน จะขออายัด ไม่ให้เขาดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องทำการซื้อขายหรือว่าการทำกิจกรรมอะไรต่างๆได้ไหมครับ
เอาคุณสุชาติคุณสุชาติก่อนจะไปถึงตรงนั้นก่อนจะไปถึงตรงนั้นให้รู้ว่าทำอย่างไรก่อนแล้วกันนะ
ครับ
อืม
นะครับคุณสุชาติฟังอาจารย์
ครับผม
ครับอาจารย์
แนะนำสั้นกระชับตรงนี้เข้าใจชัดเจนครับเชิญครับ
ครับ
เชิญครับ
อาจารย์
ครับผมคุณสุชาติครับคุณสุชาติเป็นกรรมการกองทุนหมู่บ้านมีหน้าที่ในการบริหารจัดการมีหน้าที่ปล่อยกู้เก็บเงินกู้แล้วก็มาแบ่งกำไรสุทธิกันนะครับตามข้อบังคับกองทุนเมื่อมีหนี้ที่สมาชิกค้างชำระนะครับคุณสุชาติจะต้องมีการทวงถามก่อนนะครับเมื่อมีการทวงถามแล้วไม่ชำระนะครับ
ครับ ครับ
ในกฎหมายกองทุนหมู่บ้านกับของอัยการนั้นเรามีบันทึกข้อตกลงกันอยู่นะครับลุงสุชาติลุงสุชาตินะครับ ให้จัดประชุมกรรมการกองทุนหมู่บ้านขึ้นมาแล้วก็สรุปว่ามีหนี้ค้างชำระแปดรายแล้วก็แปดรายนี้ได้ทวงถามแล้วไม่ชำระจึงเห็นควรส่งเรื่องให้อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์นะครับทำการเจรจาไกล่เกลี่ยหากเจรจาไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จขอให้ฟ้องคดีต่อไปนะครับแล้วคุณลุงสุชาติก็มอบอำนาจนะครับให้กับกรรมการคนใดคนหนึ่งหรือลุงจะไปเองก็ได้ไปยื่นคำร้องที่อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ที่พื้นที่ที่ลุงสุชาติอยู่ให้เขาช่วยเจรจาให้นะครับ นะเป็นข้อตกลงของอัยการเป็นการหนังสือเวียนของอัยการกับกองทุนหมู่บ้าน นะครับคุณลุงต้องรวบรวมอย่างนี้และเมื่อฟ้องคดีแล้วถ้าเขาไม่จ่ายจริงๆนะอัยการจะเป็นคนฟ้องคดีให้กับกองทุนหมู่บ้านครับไม่ต้องไปจ้างทนายความเพราะเป็นหนังสือเขาตกลงด้วยกันหากฟ้องคดีแล้วศาลพิพากษาให้เขาชำระ และเขาไม่จ่ายนั่นแหละจึงจะไปยึดอายัดได้ครับคุณลุงครับ
อืม
โอเคไหมพี่สุชาติเข้าใจชัดเจนนะ
ครับผม เข้าใจครับ ขอบคุณมากครับ
ได้คำตอบครับสวัสดี
นะ
อืมครับสวัสดี
ครับอ่
ครับผม
ครับ
า
ครับขอบคุณมากครับ